อันนี้ไม่มีเกิดเลยนะพี่จะ3 2 1พี่เริ่มเลยนะ
มาเลย
เดี๋ยวเราให้มันตั้งสติก่อนให้มันตั้งสติก่อน เฮ้ย
เฮ้ยอะไรถามอะไรยังไม่เริ่มเลย
อ๋อเฮ้ย 3 2 1
อะไรคะเนี่ย อะไรคะ
แป๊บนึงเฮ้ยมึงต้องขำตอนหันนะไม่ต้องเปล่งเสียงเสียงมันจะมาจากการขำอย่างเดียวพี่ถึงจะตีถูก โอเคอีกรอบ3 2 1
หนึ่ง
โอ้ ผมได้ไงพี่ผมยังเลยแต่ไม่เป่าผมกัดไม่กัน
เฮ้ย เอาออก เอา
ปากไก่แล้วเนี่ย
เอาออกเอาออก
เอา
เอาออกเอาออก
ไม่เดี๋ยวกูแยงไม่ใช่เสียงกูพี่
หนึ่ง
3 2 1ไปพัด